น้ำเงินเข้าบวกมอเตอร์นะครับ ทิ่มเข้านี่เลยนะครับเห็นไหม ขาวเข้าลบนะครับ ทิ่มเข้านี่เลยนะ ลบนะครับบวกนะครับ ดูตรงนี้นะครับปุ๊บโอ้โห แป๊บเลย จบไปแล้วหนึ่ง พอเรา on ปุ๊บ ผมจะบิดคันเร่งนะครับ นี่นะคันเร่งอยู่ลักษณะนี้นะครับ ติดตั้ง มอเตอร์ต้องหมุนนะครับ เห็นไหมวืดวืดวืดเลยนะครับ ถ้าผม สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาต่อจักรยานไฟฟ้าสเปค 24 โวลต์ 250 วัตต์นะครับ โดยใช้กล่อง control ตัวนี้นะครับ 24 โวลต์ 250 วัตต์ กล่อง control มีหัวแจ็คอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ผมไล่ให้หมดแล้วนะครับ 8 หัว 1 3 5 7 8 ต่อไปไหนบ้างนะครับ ใครที่พอมีพื้นฐานนะครับ ก็เอาไปต่อได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังงงๆอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต่อกันเลยนะครับ อันดับแรกไปหาแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ 2 ลูกมาอนุกรมกันนะครับ เดี๋ยววัดแบตเตอรี่ให้ดูก่อนนะครับ สเปค 24 โวลต์ใช้แบตเตอรี่ มอเตอร์ไซค์2ลูกนะครับ ลูกละ 12.5 แอมป์นะครับ ลูกที่1นะครับ 13.1 ลูกที่ 2 13.0 นะครับ เอามาอนุกรมกันนะครับ มันจะบวกกันนะครับ โดยการต่อสายบวกลบตรงนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ วัดโวลต์ดู 26.2 โวลต์เพียงพอนะครับ สเปคเรา 24 โวลต์นะ นี่นะครับ โอเคนะครับ เรามีแบตเตอรี่เพียงพอแล้ว ทีนี้มาเริ่มต่อกล่องกันเลยนะครับ กล่อง วางตรงนี้จะมองเห็นไหมเอ่ยโอเค พอมองเห็นอยู่นะครับ สายสีแดงดำเส้นใหญ่ ต่อไปที่แบตเตอรี่ นะครับ แดงดำเส้นใหญ่ต่อเข้าแบต นะครับ ปุ๊บก็ตรงๆเลยนะครับ อย่าไปต่อกับขั้วนะ ดำ เดี๋ยวแบตผมต่อทีหลังดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันช็อตปึ้งปังนะครับดำแดงต่อเข้านี่แบตนะครับ ต่อไปน้ำเงินขาวนะครับ ต่อเข้าไปที่มอเตอร์ น้ำเงินขาวเส้นใหญ่นะครับ ต่อเข้ามอเตอร์ มอเตอร์ก็คือมอเตอร์ตัวนี้เดี๋ยวผมลองให้ดูก่อนนะครับว่ามันจะวืดแค่ไหน เดี๋ยวต่อตรงเข้าไปที่แบตก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ใช้คีมคีบนิดนึงนะครับ ลบนะครับ บวกนะครับ ดูตรงนี้นะครับปุ๊บ โอ้โห แป๊บเลยนะครับ ถ้าเกิดผมไม่ใช้คีมคีบนะครับ โอ้โห สะบัดสายแทบขาดนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ที่มีอัตราทดนะครับ ผมว่านี่คืออัตราทดนะ 9.78 นะครับ เดานะเดา โอเคนะครับ มอเตอร์เข้าไปที่น้ำเงินขาวใหญ่นะครับ น้ำเงินขาวใหญ่ น้ำเงินบวก ขาวลบ น้ำเงินเข้าบวกมอเตอร์นะครับทิ่มเข้านี่เลยนะครับเห็นไหม ขาวเข้าลบนะครับทิ่มเข้านี่เลยนะ ปึ๊บอย่าให้ไฟสายไฟมันช็อตกันนะครับอ่ะจบไป2เส้นเส้นที่3น้ำเงินดำแดงเข้าคันเร่ง คันเร่งคือตัวนี้นะครับมี3สายมันจะมีแค่ชุดเดียวนะครับเข้าคันเร่งก็ ต่อเข้าไปเลยนะครับมันจะไม่สลับทางกันอยู่แล้ว ซ็อกเก็ตมันจะลงล็อกกันอยู่แล้วนะครับต่อเข้าไปเลยปึ้งจบนะครับให้มัน ล็อกเข้ากันตรงนี้3เข้าคันเร่งอันที่4หัวสีน้ำเงินสายดำแดง หัวสีน้ำเงินสายดำแดง มันจะต่อเข้าไฟเบรก ผมไม่มีไฟเบรกแต่ผมจะวัดให้ดูนะครับว่าเวลาเบรกแล้ว ไฟมันจะ ออกมาที่20กว่าโวลต์ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟตรงนี้ให้ดูนี่คือไฟเบรกนะครับเวลาเบรกจะมีไฟออกมาตรงขั้วนี้ หัวที่4ผ่านไปนะครับหัวที่5หัวสีขาวสายสีดำเหลืองขาวดำเหลือง ต่อเข้ากับมือเบรก นะครับ ขาวดำเหลืองต่อเข้ากับมือเบรกมือเบรก ถ้าชุดไหนที่มันมีมือเบรกแถมมานะครับและมันมีสายไฟจากมือเบรกคือเอาตรงนั้นนะครับเอาสายไฟจากมือเบรกมาต่อเข้าตรงนี้ หลักการทำงานของมันคือเมื่อเราเบรกปุ๊บ สายไฟ2เส้นนี้จะแตะกันพอสายไฟ2เส้นนี้แตะกันปุ๊บ พอเราเบรกมอเตอร์ต้องหยุดหมุนนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูพอเรากดสวิตช์ ให้มันแตะปุ๊บอย่างเงี้ยกำเบรกมอเตอร์จะต้องหยุดหมุนเดี๋ยวผมจะ on สวิตช์ไว้ก่อนนะครับโอเค หัวที่6หัวสีดำสายดำแดง หัวสีดำสายดำแดงต่อไปที่ไฟหน้าเดี๋ยวผมจะวัดไฟหน้าให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะ คือเรา on สวิตช์ปุ๊บ มันจะมีไฟ ออกมาตรงนี้นะครับ ขั้วดำเนี่ย on สวิตช์ปุ๊บ ไฟหน้าไฟแต่อะไรพวกนี้พอ on สวิตช์ปุ๊บ ตรงนี้ต้องมีไฟออกนะครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดู ต่อไป หัวสีแดง สายสีแดงน้ำเงินเป็นสวิตช์ on off นะครับ ปุ๊บ สวิตช์ on off ก็คือสวิตช์กุญแจนะครับหัวสีแดงตรงนี้ สายสีน้ำเงินแดงแดงน้ำเงินนะครับต่อสวิตช์เข้าไปเลย เป็นสวิตช์กุญแจสวิตช์กุญแจมันก็คือสวิตช์ป๊อปแปะธรรมดานี่แหละนะครับอ่ะ ตามนี้นะครับเดี๋ยวนะ ปึ๊บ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 ตรงนี้เป็นไฟเบรกนะครับ เฮ้ยตรงนี้เป็นมือเบรก มือเบรกผมจะจำลองอย่างนี้นะก็คือเวลาเบรกปุ๊บมันก็ ต่อ เวลา คลายเบรกเราไม่กำเบรกมันก็จะจากนะครับนี้จากก่อน ตัวนี้ไม่กำเบรก นะครับ สวิตช์ยังไม่ on นะครับโอเคถูกต้อง ทีนี้ต่อไฟบวกเข้าแล้วนะครับ ไฟบวกต่อเข้านี่แดงดำ ทันผมไหมเนี่ย โอเคนะครับตามนี้แหละ เดี๋ยวจะ ไล่ให้ดูและวัดให้ดูนะครับต้องใช้มือคีบ นะครับใช้คีบใช้แค่ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับอัดคนเดียวนะครับไม่ค่อยถนัดนะ เอาเนื้อหาสาระนะครับ ปึ้ง อ้าว ไป อย่าวัด DC ให้ดูนะครับทีนี้ ขั้วแดงคือสวิตช์กุญแจนะครับผมจะ on สวิตช์กุญแจโป๊ะ on สวิตช์กุญแจ ไฟไหนต้องขึ้นไฟหน้านะครับหัวดำ หัวดำต้องมีไฟจ่ายออกมานะครับ หัวดำ ต้องมีไฟจ่ายนะจริงไหม ปึ๊บ หัวดำมีไฟจ่าย ถูกต้องนะครับ และลอง off สวิตช์กุญแจบิดสวิตช์กุญแจหัวดำต้องดับ เห็นไหมนะครับถูกต้องนะครับหัวดำนี่คือไฟหน้า จบไปแล้วหนึ่ง พอเรา on ปุ๊บ ผมจะบิดคันเร่งนะครับ นี่นะคันเร่งอยู่ลักษณะนี้นะครับติดตั้ง มอเตอร์ต้องหมุนนะครับ เห็นไหมวืดวืดวืดเลยนะครับถ้าผม ง้างเท้าออกนี่สะบัดเลยนะครับปื๊ดเนี่ยแรงนะครับโอเคถูกต้องต่อถูกต้องนะครับบวกลบถูกต้องแบตเตอรี่ถูกต้อง สวิตช์ถูกต้องนะครับ ขั้วดำจบแล้วทีนี้มาพิสูจน์ที่มือเบรกนะครับ พอผมบิดไป ปื๊ดนะครับเดี๋ยวผมจะบิดนะ บิดวืดบิดไปเรื่อยๆนะครับถ้าผมกำเบรกนะครับ ที่หัวขาวสายเหลืองดำเนี่ยกำเบรก โดยที่ไม่ผ่อนคันเร่งนะมอเตอร์ต้องหยุดนะครับปึ๊บเห็นไหม พอผมปล่อยมือเบรก มอเตอร์จะกลับมาทำงานเลยนะครับ หยุด ทำงาน หยุด ทำงาน ทีนี้อีกอันนึง พอผมกำเบรก ปึ๊บ ไฟเบรกหัวสีน้ำเงินไฟเบรกต้องจ่าย เดี๋ยวนะ หัวสีน้ำเงินเป็นไฟเบรกนะครับไฟเบรกต้องจ่ายนะครับ เดี๋ยวนะ ผมจากออกก่อน ผมยังไม่กำไฟต้องไม่ขึ้นไฟเบรกต้องไม่ขึ้น ไฟเบรกต้องไม่ขึ้น ถ้าผมกำเบรก นะกำสายนี้นะ ไฟเบรกต้องขึ้นนะครับ จริงไหมนะจริงนะครับขึ้นมา 25.25 โวลต์กว่าๆตอนนี้ผมกำเบรกนะผมจะเร่งคันเร่ง มอเตอร์ต้องไม่หมุนนะครับถูกต้องไหมถูกต้องพอผมปล่อยมือนี้ผมเร่งนะพอผมปล่อย มอเตอร์ต้องกระชากนะครับ เป็นไงครับครบทุกอันแล้วนะครับวื้อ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 โอ้ต่อง่ายๆแค่นี้นะครับลองไปไล่ย้อนดูอีกทีนะครับคลิปนี้ตัดจบประมาณนี้เลยนะครับ หวังว่าจะไม่งงนะผมไล่พิสูจน์วัดให้ดูทุกอันแล้วนะครับว่า อันไหนเป็นอันไหนครีมชีพผมต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> อย่าถือสาเลยนะครับเอาสาระสำคัญไปแล้วกันนะครับถอดแบตออกก่อนเนาะปึ๊บเดี๋ยวนะ ชึบชึบชึบเดี๋ยวไล่ทวนให้อีกทีนะครับใครที่ไม่ทันนะ ปึ้ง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  แป๊บนึงนะครับถอดสายออกก่อน ชึบ ตามนี้นะครับช้าๆชัดๆนะพิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับว่า ผมไล่สายมาให้ดูหมดแล้วนะครับตัวนี้ ดำแดง ต่อเข้าแบตนะครับ แบตบวกลบ ตัวนี้เราจะแท็บออกไปที่จอแสดงผลจอ LED ว่ามันแบตเหลือกี่โวลต์24โวลต์25โวลต์26โวลต์เรามาต่อจากนี้ก็ได้หรือจะต่อไปทำอะไรก็ได้มันแท็บออกมาจากแบต อันที่1จบไปนะครับอันนี้ต่อเข้ากับ มอเตอร์นะครับขาวน้ำเงินนะครับสีขาวเข้าลบน้ำเงินเข้าบวกต่อเข้ากับมอเตอร์ตัวนี้ จบไปแล้วที่2นะครับอันที่3สายคันเร่งมันจะเป็นชุดเดียวที่หัวมี3เส้นอันนี้เข้าขับคันเร่ง คันเร่งคือตัวนี้นะครับ อันที่4หัวสีน้ำเงินเป็นไฟเบรก ผมพิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับถ้าเรากำเบรกไฟจะจ่ายถ้าเรา คลายเบรกออกนะครับปล่อยมือเบรกปุ๊บไฟจะเป็นศูนย์ตัวนี้เป็นไฟเบรกนะครับ หัวที่5หัวสีขาวสายดำเหลืองตัวนี้ต่อเข้ากับมือเบรกนะครับมือเบรกถ้ามีสองข้างแล้วก็เอาสาย2อันมารวบกันรวบเข้าหากันแล้วค่อยจำเข้านะครับ มันก็แค่เป็นสายสวิตช์ contact on off แค่นั้นแหละ ต่อไปหัวที่ 6 หัวสีดำนะครับ เป็นสายไฟหน้า ผมทำให้ดูแล้ว เวลา on สวิตช์ on ปุ๊บ มีไฟจ่ายนะครับ off ก็ไฟเป็นศูนย์นะครับ เราจะเอาไปทำอะไรก็ได้ก็คือ on กุญแจไฟจะจ่ายออกมาตรงนี้ นะครับ เป็นไฟหน้าเป็นไฟอะไรวิบวับวิบวับอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ ไฟ20กว่าโวลต์จ่ายออกมา อันสุดท้ายนะครับ หัวสีแดง แดงน้ำเงินเป็นสายสวิตช์ นะครับ สวิตช์ on off เนาะก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรนะ ไฟหน้า ไฟเบรกนะครับ ไล่ไป ตัวนี้เป็นมือเบรก ตรงนี้เป็นคันเร่งนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแบตนะครับ ส่วนตัวนี้จะเอาไปทำอะไรก็ตามมันจ้ำมาจากแบตนะครับ แล้วแต่ไอเดียเลยสำหรับกล่องตัวนี้นะครับ 24 โวลต์ 250 วัตต์นะครับ ใช้กันหลากหลายนะครับ จักรยานไฟฟ้าสกูตเตอร์นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับสำหรับใครที่กล่องพัง และไปซื้อมาใหม่นะครับ แล้วก็ต่อไม่เป็นก็ลอง ต่อตามนี้ดูนะครับ ต่อให้ดูแล้วนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ผมมีแค่2มือนะครับ ถ้ามี4มือก็จะเอามือมาจับให้นะครับ <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ